ตอนนี้ตระกูลฉินถอยแล้ว เท่านี้พวกเราก็จะสู้กับพวกนิกายไท่หลัวได้อย่างเต็มที่ หน่วยล่าของนิกายไท่หลัวยังไม่ปรากฏออกมา บางทีพวกมันอาจจะยังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ เราพวกมันก็เสียเวลาเปล่า พวกเราจะไปรวมกลุ่มใหญ่กับหน่วยทัพหน้าก่อน น้องอี้เย่ มือของข้ามีอาการบาดเจ็บ อาจจะส่งผลต่อในการต่อสู้ครั้งถัดไป ไม่เป็นไร ข้านำเอง ตอนนี้ทุกคนก็ได้พักกันแล้ว จับอาวุธซะ แล้วตามข้ามา เวลาต่อมา หน่วยของเราเป็นต่อและคุมการรบได้ในทุกๆครั้ง เขาจะต้องมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาแน่ น้องอี้เย่ พวกเราพบหน่วยล่าของนิกายไท่หลัวแล้ว ดูเหมือนว่ามีผู้บำเพ็ญขั้นห้าอยู่สองคน ดูท่าพวกมันจะเอาจริงเอาจังมาก ก็แค่สองคนไปลุยกันเถอะ ย่อ เล็งเป้ามาที่ข้างั้นเหรอ เฮ้อเฮ้อเจอกันสักที ส่วนสนับสนุนแขนเหล็กงั้นเหรอ ขนาดใช้เฉียบคมไปก็ยังฟันไม่เข้า ผู้บำเพ็ญสายกายเหรอเนี่ย สมแล้วที่เป็นขั้นห้า โชคดีที่นิกายไท่หลัวส่งมากันแค่สองคน พวกมันไม่ใช่ผู้บำเพ็ญขั้นสี่ พวกมันดูเหมือนพวกขั้นสี่ปลายแถว แต่มันมีความสามารถเทียบเท่ากับขั้นห้า อ้อ คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ขั้นสี่ ทางนี้เป็นขั้นห้า มียอดฝีมือที่ชำนาญรูปแบบวิญญาณและมีความสามารถเช่นนี้ แต่กลับยอมเสียไปตั้งมาก การกระทำก่อนหน้านี้เป็นการกระทำให้ข้าสับสนงั้นเหรอ งี้นี่เองเดาใจผู้หญิงเหมือนเดาฟ้า แม้ว่าจะเสียไปมากแต่ผลที่ได้มาก็สูงตาม อะไรงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าเจ้าเด็กบ้ากับเสือดาวนั่นอยู่ที่ไหน แม้ว่าเจ้าจะเตรียมแผนการทุกรูปแบบเพื่อทำให้ข้าสับสนในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ข้าก็สามารถติดตามเขาได้ ตระกูลฉินได้รับความเสียหายแบบนี้ต้องขอบคุณเขา ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่ข้าจะต้องรับมือกับเขาให้เร็วที่สุด หลังจากนี้ข้าจะให้หน่วยล่าของข้ากวาดล้างหน่วยทัพหน้าของเจ้า และในอีกไม่ช้าคนของนิกายไท่หลัวก็จะสามารถทะลวงแนวป้องกันของเจ้าได้ และเราก็จะสามารถโจมตีได้จากทุกทิศทาง นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการสังหารหมู่อย่างแท้จริง และการสังหารหมู่นี้จะทำให้เขาชิงอี้ไร้เขี้ยวเล็บตลอดไป ฮ่าฮ่าฮ่า แม้ว่าข้าจะเตรียมการทุกอย่างเพื่อทำให้หานเจอเย่สับสนในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา แต่ว่านางก็สามารถติดตามเขาได้ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะมองแผนการของข้าออกตั้งแต่แรกแล้ว นี่ข้าถูกหลอกงั้นเหรอ นางปล่อยให้ข้าเริ่มแผนการของข้าในขณะที่วางแผนการโต้กลับเพื่อพลิกสถานการณ์ ข้าประเมินหานเจอเย่ต่ำเกินไป นี่ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ยอมรับไม่ได้ เสร็จข้าแล้ว เออแย่จริงๆที่ข้าไม่อาจเทียบกับพวกเขาสองคนนี้ได้เลยตระกูลฉินยังมีหนทางอีกยาวไกลก่อนที่เราจะขึ้นผงาดได้สำเร็จ บัดซบพวกมันซ่อนพลังบำเพ็ญไว้นี่เป็นกับดัก เสี่ยจินก็ได้รับบาดเจ็บดังนั้นเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้รักษาเป้าหมายของตัวเขาเอง เสี่ยวเซียวเอ๋อก็เอาตัวรอดได้แต่มันไม่ช่วยสถานการณ์โดยรวมให้ดีขึ้นมากนัก เถาเทียวก็บาดเจ็บฉะนั้นเขาอาจจะอดทนได้อีกไม่นาน ส่งเสียแทบจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อีกไม่นานเขาก็จะได้รับบาดเจ็บและอาจจะถึงขั้นตายได้ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปในไม่ช้าหรือเร็วพวกเราจะต้องตายกันหมดพวกเราจะต้องพลิกตารางนี้ให้ได้ บาดซบแม้ว่าฝั่งนั้นจะยืนอยู่เฉยๆข้าก็ยังเข้าใกล้มันไม่ได้ เฮ้อเจ้าคนตายเดินได้ข้าเบื่อจะเล่นกับเจ้าแล้วได้เวลาส่งเจ้าไปสักที เอ๊ะ ไปช่วยพี่เทียนกัง รับไปซะ ยังไม่หมด บ้าจริงขยับไม่ได้เลยมันไม่ได้โจมตีต่อ แม้ว่าจะมีเกราะป้องกันข้าก็ไม่เชื่อว่าเจ้าจะทนได้ วิชาลับปราบมังกร เอ๋ เฮ้อเฮ้อเปล่าประโยชน์นะทันทีที่ศิษย์น้องของข้าออกมาได้ตอนนี้พวกเราจะร่วมมือกันฆ่าเจ้ากับพรรคพวกให้หมด ระฆังวิญญาณคงทนได้อีกไม่นานแน่ สถานการณ์ฝั่งมันเป็นต่อมากมันไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอะไรเลยแค่ต้องถ่วงเวลาเท่านั้น ทำไมจู่ๆถึงหยุดล่ะหลังจากเอาชนะศัตรูที่อ่อนแอมาดูเหมือนว่าเจ้าจะถูกบดบังด้วยความเย่อหยิ่ง ไม่มีการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ ก็แค่ต้องใช้พลังมากกว่าเดิม ย่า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  ข้อ พังแล้ว ฮ่าฮ่าเจ้าคิดหรือว่าข้าไม่มีแผนสำรองด้วยยานกายาทองนี้แม้ว่าพลังวิญญาณของข้าจะหมดเจ้าก็ทำอะไรข้าไม่ได้ ข้ามาช่วยแล้ว เจอนี่หน่อยเป็นไง อีอี้ น้อยมันโผล่มาจากทางไหนกัน อ้า ผีงั้นเหรองั้นก็ฆ่าพวกมันพร้อมกันเลย ตายไปซะ จะเจ้า อีอี้ อีอี้ บัดซบเอ้ย จะย่อ ข้อ อีอี้ เจ้าฝืนสิอีอี้ นี่เจ้า ระฆังวิญญาณคงทนไว้ได้อีกไม่นาน แล้วเจ้าอัมพันธ์ล่ะ อัมพันธ์กับเจ้าแมงป่องกำลังสู้กับหมาป่าเทายักษ์ พวกมันสู้กันอยู่ที่ฝั่งป่าทางโน้น ข้าเห็นว่าอัมพันธ์เหนือกว่าศัตรูก็เลยมาช่วยเจ้าทางนี้ ขอบใจเจ้ามาก รีบกลับไปช่วยเจ้าอัมพันธ์เถอะ ที่นี่อันตราย ได้ ระวังตัวด้วย ออกมาได้สักที เป็นอิสระแล้ว ได้เวลาฆ่าพวกเจ้าให้หมด ข้อ ศิษย์พี่ กล้าดียังไงมาลอบฆ่าศิษย์พี่ของข้า ศิษย์พี่เป็นหนึ่งในขั้นหน้าที่ดีที่สุดในกลุ่ม หากไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยมคนธรรมดาก็คงไม่อาจเอาชนะได้ ไม่ใช่ ตอนนี้ข้าควร ข้าควรจะหนี ข้าสู้ไม่ได้แล้ว ฮ่อ ก็ น้องอี้พวกเราเข้าขากันเรื่อยๆเลยนะ เหมือนกับสวรรค์สร้างไม้คู่กัน นี่ต้องเป็นโชคชะตาแน่ หยุดพูดเหลวไหลได้แล้ว เรื่องมันยังไม่จบ ฮ่าฮ่าฮ่า แม้ว่าเจ้าจะเตรียมแผนการมาเป็นอย่างดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นการขาดทุนอยู่ดี ใครขาดทุนกัน ทางข้ายังมีขั้นหน้าเหลืออยู่อีกสองคน ผู้บำเพ็ญขั้นหน้าอีกคน ฮึ ขาดทุนอะไรกัน แค่เด็กพวกนั้นมันทำไม่ได้เพราะไร้ความสามารถกันเองต่างหาก พูดตามตรงนะ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าแผนล่วงหน้าของนิกายไท่หลัวจะลงเอยอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ การที่รับตัวอี้เย่เข้ามาในงานชุมนุมปีนี้ บางทีอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ข้าเคยทำก็ได้ เหลือแค่คนเดียวแล้ว เห็นทีข้าคงจะหมดหนทาง แม้ว่าข้าจะตาย ข้าก็ขอลากพวกเจ้าไปตายด้วย ไม่ยอมหรอก พวกเราชนะแล้ว ใช่ พวกเราชนะแล้ว แม้ว่าจะมีความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งและพละกำลังมากอยู่ก็ตาม ต้องขอบคุณเขา หากไม่ใช่เพราะน้องอี้ พวกเราทุกคนคงจะตายที่นี่กันหมดแล้ว เอาล่ะ พวกเราไปสมทบกับแนวหน้ากันเถอะ เอ๊ะ พวกเราจะไปทันที ศิษย์น้องเจ้ายังไหวนะ ข้าเรียกคนมารับเจ้าแล้ว ไม่ต้องห่วงศิษย์พี่ พวกท่านไปกันได้เลย พวกเราต้องชนะ ข้าฝากที่เหลือด้วย สกัดเอาไว้ อีกเดี๋ยวหน่วยล่าก็จะมาถึงแล้ว พวกเราจะมีผู้บำเพ็ญขั้นห้าสี่คนมาช่วยพวกเราพลิกสถานการณ์ และสุดท้าย นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่มันหน่วยล่าของเขาชิงอี้นี่ ก่อนหน้านี้พวกเราก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่แล้ว แล้วการมาของคนพวกนั้นก็ยิ่งกดดันเรามากขึ้นอีก เอ๊ะ อ้อ ฆ่าพวกมันแล้วยึดเขานี้ซะ ทุกคนทำได้ดีมาก รีบกลับไปพักผ่อนกันได้แล้ว พวกเราจะไม่หยุดอยู่แค่เขาลูกนี้ ใครที่ยังมีแรงสู้อยู่จงตามข้ามา พวกเราจะไปยึดเขาไท่หลัว ต้อนให้พวกมันกลับไปซะ หอประชุมมังกรวัสัน เป็นแบบนี้ได้ยังไง หน่วยล่าที่เหลือไปสนับสนุนพวกเขาซะ หน่วยล่ารับคำสั่งไปสกัดหน่วยล่านิกายไท่หลัว เจ้าคิดจะปิดฉากรวดเดียวเลยงั้นเหรอ ข้าก็ไม่เห็นความเมตตาของเจ้าที่มีต่อเขาชิงอี้อยู่แล้วนี่ ถึงอย่างไรพวกเราก็ยังเป็นศัตรูกัน ข้า ข้าไม่เอาด้วยแล้ว เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าฮ่าพลาดไปแค่ก้าวเดียวเอง แค่ก้าวเดียว ทุกคนถอยทัพ ต้องใช้เวลาสิบกว่าวันถึงจะฟื้นตัวเต็มที่ นอนสบายชะมัด เฮ้ย สภาพของยี่อี้ก็ฟื้นกลับมาปกติแล้ว นึกว่าวิญญาณของนางจะแตกสลายไปแล้ว ข้าจะไม่ปล่อยให้นางเสี่ยงแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้ นึกว่าวิญญาณของนางจะแตกสลายไปแล้ว ข้าจะปล่อยให้นางเสี่ยงแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้ หลายวันมานี้ข้าได้หินวิญญาณมามากเลยทีเดียว น่าจะราวๆห้าร้อยก้อนได้ ตอนนี้ข้าเปิดจุดวิญญาณได้ห้าสิบสามจุด แม้ว่าการต่อสู้จะใช้หินวิญญาณจำนวนมาก แต่โดยรวมแล้วข้าได้ผลกำไรมาบ้าง ลู่เย่สถานะสิงห์นิกายหยกโลหิต จุดวิญญาณห้าสิบสามจุด สถานะสนามรบวิญญาณ คะแนนผลงานสามร้อยหกสิบแปดคะแนน ไม่รู้ว่าจะต้องสู้กันอีกกี่วัน กระบี่ของข้ากระหายเลือดสุดๆ น้องอี้เจ้าตื่นแล้วงั้นเหรอ ข้ามีข่าวดีจะมาบอก งานชุมนุมมังกรวสันต์จบลงเร็วกว่าที่คิดไว้ เหตุใดถึงจบเร็วนักล่ะ ต้องขอบคุณความช่วยเหลือของเจ้า ทำให้พวกเราสร้างมิติใหม่ พวกเราคว้าชัยชนะด้วยการยึดเขาไปห้าสิบลูก นั่นถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และเจ้าก็มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปที่น้ำพุมังกรด้วย จริงงั้นเหรอ แม้ว่าข้าจะเป็นผู้บำเพ็ญพเนจร ก็สามารถเข้าไปได้งั้นเหรอ ทุกคนที่มีรายชื่ออยู่ในหน่วยทั้งหมด เฉียวเฉียวเอ๋อกับซงเซียก็เป็นผู้บำเพ็ญพเนจรเหมือนกัน พวกเขาก็เข้าร่วมได้ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณความกล้าของเจ้าที่ทำให้เรารอดชีวิตจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ หากข้าหาที่ให้เจ้าที่มีผลงานใหญ่เข้าไปที่น้ำพุมังกรไม่ได้แล้วก็ ภายภาคหน้ายังจะมีผู้บำเพ็ญพเนจรที่ไหนยอมร่วมมือกับพวกเราอีก ผลงานใหญ่ย่อมมาพร้อมกับรางวัลที่ยอดเยี่ยม ไม่น่าแปลกใจเลยที่ภูเขาชิงอี้จะมีชื่อเสียงที่ดีที่สุดในสามนิกายใหญ่ พรุ่งนี้เราจะไปรวมตัวกันที่ยอดเขาที่อยู่ตรงกลางสุด เจ้าไปรอที่นั่นได้เลย โถงกลางนะเขาไปเฟิง เจ้านั่นไงที่เป็นตัวก่อปัญหา หมอนี่เองเหรออี้เย่ ข้าอยากจะฆ่ามาจริงๆ เป็นเรื่องดีที่ได้ตกเป็นจุดสนใจของคนอื่น ดูท่าว่าการกระทำของข้าในงานชุมนุมน้ำพุมังกร จะทำให้คนอื่นเกลียดชังในตัวข้ามากไม่น้อย พี่เสี่ยเหตุใดถึงไม่มีผู้บำเพ็ญขั้นหน้าอยู่แถวนี้เลยล่ะ น้ำพุมังกรไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับขั้นห้านัก ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเหตุใดงานชุมนุมนี้มีตั้งแต่ขั้นห้าลงไป ส่วนเหตุใดถึงเป็นแบบนี้นั้นข้าคงไม่สามารถตอบได้ แต่เราแน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับข้อจำกัดนี้ ว้าว มันเริ่มแล้ว ศิษย์พี่ถังอู ศิษย์พี่ฉินทางนี้ ศิษย์พี่หานเซ่องดงามมาก เหตุใดพวกเขาถึงตื่นเต้นนัก สำหรับพวกเราแล้ว นั่นคือขั้นก้าวที่เราอยากจะเอื้อมถึง หากไม่มีงานชุมนุมน้ำพุมังกร พวกเราคงไม่มีโอกาสได้เจอกับพวกเขา มันคือการมีอยู่ที่ไม่สามารถไปถึงได้สำหรับพวกเราส่วนใหญ่ นั่นคงเป็นขั้นก้าวของนิกายไท่หลัว อย่าจ้องขนาดนั้นสิ มันจะทำให้เด็กๆกลัวเอาซะเปล่าๆ เฮ้ น้ำพุมังกรถูกเปิดแล้ว ขอให้ทุกท่านรอตามลำดับของตนเอง และดำเนินการตามคำสั่ง ฝังเรื่องภูเขาของเจ้าไว้เบื้องหลัง น้ำพุจะเปิดเป็นเวลาเก้าวัน สามวันสำหรับแต่ละฝ่าย จงไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่อย่าฝืนตัวเอง โปรดจำไว้ว่าภูเขาชิงอี้จะไม่รับผิดชอบต่ออุบัติเหตุใดๆก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้บำเพ็ญที่เลือกเขาชิงอี้เดินล่วงหน้าเข้าไปก่อนได้เลย และแสดงตาประทับสนามรบก่อนเข้าสู่น้ำพุมังกร เราทุกคนเป็นสีฟ้าไปกันเถอะ ตอนนี้เจ้าเห็นกับตาตัวเองแล้วใช่ไหมว่าอี้เย่อยู่ฝ่ายข้า คะแนนผลงานสองร้อยคะแนน เราสาบานกับสวรรค์ไว้นะ หากไม่ทำตามที่พูดฟ้าจะลงทัณฑ์เอาได้ ชิ ก็ได้ เฮ้อ หือ เจ้าคิดผิดหรือเปล่า เหตุใดถึงมีคะแนนผลงานสามร้อยคะแนน กับหินวิญญาณอีกแปดร้อยก้อน หรือว่าเจ้าอยากจะเข้ากับเขาชิงอี้ นี่เป็นข้าให้เจ้าเองไม่เกี่ยวกับเขาชิงอี้ ข้าอยากจะซื้อชีวิตของอี้เย่